โอ้ บีช่วยพี่เขาหน่อย หนึ่งวันในกทม ตอนนี้อยู่ที
เมจีเอาไหม
่ ปากคลองตลาดดอกไม้จริงดอกไม้ปลอมอ่ะ
แต่ไว้จริงค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูก่อน
คาร์เนชั่นเก้าสิบบาท
เนชั่นเก้าสิบบาท
ปากคลองตลาดหลังโควิด
มั่งมั่ง
ก็วันนี้ก็ไปหลายที่เช้าไปเอ็มควอเทีย เฮ้ยเอ็มควอเทียเสร็จแล้วไปไหนต่อนะ
เอ็มพอเทียเสร็จแล้วไปเจ๊โส
ไปสีลม
เออ
สีลมเสร็จไปแยกหมอมีตอนนี้ บ่ายสามอยู่ที่
ปากคลองต่าง
ปากคลองตลาดจ้า
ๆศิลาชอบมากค่ะ ชอบเดินเล่นค่ะ
เอ้ย โอ้ยเกือบเหยียบตีนนี่สามล้อมึง เอ้ยเขาพูดกับเราเปล่าวะ เฮ้ยเขาด่าเราเปล่าวะ
ไม่
อันนี้จอดรถ จอดรถลง
ถ้าจอดรถเหมือนจะชั่วโมงละ
สามสิบ
สี่สิบบาท
สามสิบ
อ๋อสามสิบ
จอดรถตรงข้ามเซเว่นชั่วโมงละสามสิบบาท สะดวกมากมาก เฮ้ย can you speak Thai
Yes a little bit เอ้ย
เฮ้ย อันนี้ก็จะมีดอกไม้นี่นี่นู่นนั่นนู่นนี่นั่น
ที่นี่ขายยี่สิบที่ยิ่งเจริญขายยี่สิบห้า
เออเขาก็ เอากำไรนิดหน่อย
แต่ก่อนมันจะเยอะกว่านี้ข้างทางก็จะมี ตอนนี้มันเหลือน้อยเขาจัดระเบียบ
กล้วยไม้บ้านตัวเล็กหรือเปล่านะ
ฮะ
กล้วยไม้บ้านตัวเล็กหรือเปล่า
ยังไงนะอ๋อ
คิดว่าวันนี้ที่นี่จะเป็นที่สุดท้ายไหม
ไม่ค่ะไปต่อค่ะ
ไปเลย <laughs> หนึ่งวันในกรุงเทพก็ได้เยอะอยู่นะนี่เพิ่งบ่ายสามเอง
เดี๋ยวอาจจะไปหาอะไรกินแถว เสาชิงช้า
นี่ ดูด้วยมาใคร มาใครวะ
ต้องเดินกลับไปฝั่ง
ตรงนี้ก็จะสุดแค่
อันนี้สะพานพุทธ
สะพานพุทธตอนนี้ยังไม่มีของ ยังบ่ายอยู่ ตรงนี้ก็สุดแค่ตรงนี้เหรอ
ใช
โอ่เค
ถ้าตอนเย็นๆแต่ก่อนมันจะแบบว่าโค้งไฟขายกล้วยมงกล้วยไม้แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง
ตลาดดอกไม้ก็จะประมาณนี้ เนาะ ไปละ